สวัสดี ผู้ชมช่อง Chawgauy Navaratrip นะครับ คลิปนี้นะครับพามาดู เสน่ห์จันทร์นะครับที่ผมสั่งมา จากร้านใน ลาซาด้า นะครับ ต้นละ29 บาท นี่นะครับก็จะมีเสน่ห์จันทร์แดงเสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์ดำนะครับแบบตามรูป ที่ผมขึ้นให้ดูอย่างนี้นะครับ เป็นตัดยอดการตัดยอดนะครับก็จะมีติดรากมาด้วยนะบางส่วน และบางส่วนก็มีใบติดมาบ้างนะครับตามรูปเลยครับ แล้วก็นำมา เพาะ นำมาชำนะครับ แล้วก็อบด้วยถุงนะครับแต่พอดีที่นี้ถุงมันเล็กไปนะครับ ไอใบที่มันแทงขึ้นมามันชน นะผมก็เลยได้แกะออกมาดูก่อน เดี๋ยวมาดูกันนะว่าตัวไหนมันขึ้นบ้าง อันนี้เสน่ห์จันทร์เขียว ครับ นี่ครับ นี่แทงยอดมาแล้วเสน่ห์จันทร์เขียว ก็เพาะตั้งแต่วันที่21นะครับ21 เดือน 10วันที่ผมถ่ายคลิปก็วันที่25นะครับ2 23 24 25 4วัน 4 วันแล้วนะครับ อันนี้จันแดงนะครับเสน่ห์จันแดง ตัวนี้ที่มีใบติดมานะครับ นี่ก็จะ โต ด้วย ใบก็กลางแล้วครับต้นไม้มันยังเป็นหลอดอยู่ครับ อันนี้เสน่ห์จันแดงเหมือนกัน นะครับมากับ ตัวนี้ เสน่ห์จันแดงแต่ตัวนี้ยังไม่ขึ้น เดี๋ยวผมจะอบต่อนะครับแต่จะแยก ตัวที่มีใบออก จะได้ ถุงเขาอาจจะไม่ติดใบเนาะ ตัวนี้ อะไรเนี่ยเสน่ห์จันดำ อ๋อนี่จันดำครับ นี่ เหลืองแล้วก้านหนึ่งจะรอดหรือเปล่า ก็เดี๋ยวอบต่อนะครับอบเสน่ห์จันดำ คู่กับ เสน่ห์จันแดงที่ยังใบไม่ออก นี่นะครับ ก็เพื่อ กระตุ้นให้เขา ออกหลอดออกมานะครับออกใบเนาะ อันนี้ก็อัปเดต4 วันนะครับสำหรับใครที่จะทดลองสั่ง จาก ลาซาด้า นะครับต้นละ29 บาท ก็เลือกร้านเอาครับ เลือกร้านที่ คอมเมนต์ดีๆนะที่มีคนรีวิวเยอะๆนะครับก็จะได้ มั่นใจว่าร้านจะ จัดส่งนะครับ มาให้